แนวทางหวยฮานอยวันนี้ครับวันที่ 2/9/63 พิเศษออก 77 5 58ไม่มีเลยนะครับ ธรรมดาออก 880 05มี 5 ครับ มี 50 ครับ โอเคหน่อยครับ VP ออกวันนี้ 596 กับ 83มี 5 มี 6 เลยครับ มี 69 ครับ มี 5 6 ไม่มีรวม 9 หน่อยโอเคนะครับ ของวันนี้ ของวันถัดไปนะครับ แนวทางหวยฮานอยงวดที่ 13/9/63 พิเศษที่ให้วันนี้คือ 10 13 15 19 3 3 2 3 4 3 5 3 9 2 2 1 2 2 2 7 2 8 ธรรมดาวันนี้ที่ให้ 4 4 0 4 1 4 5 4 8 7 7 4 7 5 7 6 7 7 8 8 0 8 1 8 3 8 7 VP วันนี้ให้ 6 6 0 6 2 6 5 6 7 4 4 1 4 5 4 6 4 9 9 9 1 9 5 9 7 9 9 พิเศษนะครับเด่น 10 ครับ กับ 3 4 2 งวดนะครับพิเศษไม่โดนเลยครับ อ้าวธรรมดาครับ ธรรมดาให้ 7 7 5 7 5 กับ 48 ครับ VP 65 กับ 95 ครับ แต่วันนี้ผมว่าวันที่ 3/9/63 ฮานอยผมว่าลูก 4 เลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับครับสวัสดีครับ